สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก ค่ะ เรื่องครั้งเนี้ยมันจะต้องติดหนึ่งในมหากาพย์การซื้อบ้านของประเทศนี้แน่ๆ เรื่องก็คือมีผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งค่ะ ผ่อนบ้านมาเป็นปีๆ แต่จู่ๆวันหนึ่งเนี่ยโดนธนาคารมาไล่ออกจากบ้านบอกว่าอันเนี้ยเป็นสินทรัพย์ของธนาคาร พวกเขาเนี่ยกำลังบุกรุกอยู่ บางรายก็บอกว่ามีคนโทรบอกว่าบ้านหลังเนี้ยกำลังจะโดนยึด เพราะบ้านหลังนี้ถูกเอาไปจำนองต่อ สรุปคือผ่อนบ้านมาหลายปี แต่บ้านกำลังจะโดนยึด ที่พีคไปกว่านั้นก็คือ ทุกคนเพิ่งจะรู้ว่าบ้านที่ผ่อนไปเนี่ยไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของผู้ขายนะคะ แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงไปฟังกันในแฮชแท็กวิมานหนามค่ะ จอห์นจอร์เจีย เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชีย ค่าทิปหลักหมื่นแต่วิวหลักล้าน กิจกรรม hiking กลางเทือกเขาและธารน้ำแข็ง ขี่ม้าเดินเล่น ทุ่งดอกไม้บานฟูเต็มป่า ไวน์สุดอร่อยในราคาร้อยนิดๆ และเมืองเก่าอีกมากมายที่ไม่ว่าจะถ่ายรูปยังไงก็สวยไม่จบ ทริป private ที่คุณสามารถออกแบบการเที่ยวเองได้ หก วันเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เก้า วันเริ่มต้นที่ สองหมื่นหกพัน บาท สนใจทักเลย Facebook จอห์นจอร์เจีย เริ่มจากมาฟังทีละเคสก่อนนะ เคสแรกลุงสง่าค่ะ ลุงสง่าเจอเพจขายบ้านมือสองในหัวหินในเพจระบุว่าดาว สามหมื่นห้าพัน แล้วเข้าอยู่ได้เลย ผ่อนบ้านกับโครงการไม่ต้องตรวจเครดิต ไม่ดูรายได้ติดแบ็คลิสต์ก็ซื้อได้ ไม่ต้องกู้ธนาคารก็ซื้อได้ จะผ่อนกับเราหรือยื่นกู้ธนาคารก็ได้หมดลุงสง่าก็สนใจค่ะนัดเข้าไปดูบ้านแล้วก็ทำสัญญา บ้านในราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน ดาว สามหมื่นห้าพัน ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาท สามร้อยหกสิบ งวดก็ สาม ปีค่ะ โดยลุงสง่าทำสัญญากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อคุณโอนะคะ ตอนทำสัญญาไม่มีโฉนดให้ ลุงสง่าก็ผ่อนมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี หกสี่ ถึงปี หกแปด รวมๆแล้ว ห้าสิบ งวดค่ะ แต่จู่ๆวันหนึ่งมีสายเข้ามา เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่รับจำนองบ้านจากคุณโอ คำว่าจำนองคือจำนำ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ใช้กับบ้านหรือสินทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ก็คือเอาบ้านมาวางแล้วก็เอาเงินกลับไปโดยที่กรรมสิทธิ์ยังเป็นของเจ้าของบ้านอยู่ ผู้รับจำนองอ่ะบอกว่าตอนนี้บ้านลุงถูกฟ้อง ต่อจากนี้ไม่ต้องผ่อนจ่ายค่าบ้านกับคุณโอต่อก็ได้ เพราะถึงจะผ่อนไปอ่ะบ้านก็ยังจะโดนยึดอยู่ดี แล้วก็จะกลายเป็นของธนาคารอยู่ดีค่ะ พร้อมกับส่งหนังสือฟ้องมาให้ดูว่าบ้านหลังนี้โดนฟ้องอยู่จริงๆ คุณลุงก็เลยไปคัดโฉนดที่ดินที่กรมที่ดินนะคะ ปรากฏว่าบ้านหลังนี้ถูกเอาไปจำนองตั้งแต่ปี หกห้า ละตั้งแต่หลังทำสัญญากับคุณลุงไม่นาน ต่อมาก็มีหมายศาลของกรมบังคับคดีมาแปะที่บ้านจริงๆค่ะ คุณลุงก็ตกใจมากร้องไห้ เพราะว่าบ้านหลังนี้อยากเป็นบ้านอยู่หลังสุดท้ายในชีวิต บางเดือนต้องไปยืมเขามาเพื่อไม่ให้มันขาดส่ง เข้าใจว่าเงินดาวกับที่ผ่อนไปแล้วรวมเกือบ สี่แสน บาทเนี่ยน่าจะถูกคุณโอยึดไปทั้งหมดนะคะ โดยเคสเนี้ยผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน งวดแรกที่ผ่อนไปอ่ะจ่ายเงินต้นไป หกสิบแปด บาท ส่วนที่เหลือเป็นดอกเบี้ย หกพันเก้าร้อยสาม บาทนะ เคสต่อมาคุณกันค่ะ เจอเพจขายบ้านเพจเดียวกับลุงสง่าเลย แล้วก็ทำเรื่องการซื้อขายโดยไม่มีโฉนด คุณกันอ่ะผ่อนตรงกับคุณโอมา สอง ปี อยู่ๆวันหนึ่งเจ้าหน้าที่ธนาคารมาแจ้งว่าคุณกำลังบุกรุกทรัพย์สินของธนาคารขอให้ย้ายออก คุณกันก็เลยโทรถามกับคุณโอว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณโอก็บอกว่าตัวเองอ่ะช้อนซื้อบ้านผิดหลังเลยอยากให้คุณกันอ่ะย้ายไปอยู่บ้านหลังอื่นได้ไหม พอตรวจสอบบ้านหลังใหม่ที่คุณโอเสนอมาก็พบว่าบ้านหลังเนี้ยเพิ่งประมูลมาเมื่อปี หกแปด แล้วเจ้าของบ้านอ่ะก็ขาดส่งไป หก เดือนแล้ว คุณกันก็เลยรู้สึกไม่ไว้ใจแล้วก็ไม่ยอมย้ายค่ะ ต่อมาเป็นเคสคุณหมอค่ะ บ้านราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ผ่อนตั้งแต่ปี หกสาม ถึง หกแปด ผ่อนเดือนละ สามหมื่นห้าพัน เพิ่งมารู้ว่าเจ้าของทรัพย์สินเป็นของธนาคาร และชื่อคนที่ประมูลมาได้ก็ไม่ใช่ชื่อคุณโอด้วย สุดท้ายคุณหมอเลยไปประมูลทรัพย์นี้ใหม่จากธนาคาร แล้วก็เริ่มต้นผ่อนใหม่กับธนาคารทั้งหมดค่ะ ถัดมาเป็นเคสลูกชายมาซื้อบ้านให้แม่อยู่ เคสเนี้ยคุณแม่อยู่ต่างประเทศ ไม่คิดจะกู้แบงค์ตั้งแต่ต้นเพราะว่าปิดแบงค์ไม่ได้ ตั้งใจจะผ่อนกับคุณโอโดยตรง เคสนี้ได้เห็นโฉนดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูหลังโฉนดว่าเจ้าของเนี่ยเป็นชื่อใคร ดูแค่ว่าเลขที่โฉนดตรงกับเลขในสัญญาไหม ต่อมามีคนโทรหาว่าบ้านหลังนี้ติดจำนองค่ะ คุณแม่ก็โทรหาคุณโอว่าเกิดอะไรขึ้น คุณโอบอกไม่ต้องคิดมากให้ผ่อนเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้ผิดสัญญา เพราะถ้าผิดสัญญาจะถูกคุณโอบอกยกเลิกสัญญา แต่ลูกชายถามว่ามีคำสั่งศาลมาขนาดนี้จะให้เอาความเชื่อใจที่ไหนไปผ่อนต่อ เคสถัดมาคุณหญิงค่ะ เคสนี้เป็นเคสยิ่งใหญ่แล้วก็พีคมากในโหนกระแส คุณหญิงเนี่ยเป็นคนที่มีภาระทางการเงินเยอะ อาชีพของคุณหญิงไม่มีประกันสังคม บวกกับเธอมีอายุมากแล้ว การจะกู้ธนาคารแทบเป็นไปไม่ได้ วันหนึ่งไปเจอบ้านคุณโอซึ่งเป็นบ้านร้าง ก็เลยถามแม่บ้านว่าจะสามารถติดต่อคุณโอได้ไหม แม่บ้านก็ให้เบอร์ติดต่อคุณโอมาค่ะ จากนั้นก็เลยมีการนัดซื้อบ้านทำสัญญากัน บ้านราคา สี่จุดห้า ล้าน วางเงินดาวน์ หนึ่งแสน ผ่อนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ผ่อนไปแล้ว สี่แสน มีอยู่วันหนึ่งมีคนธนาคารมาไล่บอกว่าเธอบุกรุก คุณหญิงบอกว่าเธอซื้อบ้านมาจากคุณโอ ธนาคารบอกว่าซื้อไม่ได้มันเป็นทรัพย์ของธนาคาร แล้วก็มีการนัดคุณหญิงกับคุณโอให้ไปเจรจากันที่ธอสค่ะ คุณโอเนี่ยพูดกับคุณหญิงว่าถ้าอยากได้บ้านให้วางเงินมาเลย สี่แสน แต่ธนาคารแย้งว่าไม่ได้คุณยังติดหนี้ธนาคารอยู่ จากนั้นเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ให้คุณโอเดินไปดูหลังหน้าจอคอม ทั้งสองงุบงิบกันอยู่ เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้นะโอ โอต้องจ่ายพี่เท่านี้ โอต้องเคลียร์พี่เท่านี้ โอบอกว่าโอก็ขาดทุนสิคะหัวหน้า จากนั้นคุณโอก็บอกคุณหญิงว่าถ้าอยากได้บ้านหลังนี้ก็วางเงินมาเลยล้านหนึ่ง แต่คุณหญิงไม่มีเงินล้านหนึ่งให้ คุณโอก็เลยบอกว่าทองในคอพวกคุณสองคนผัวเมียน่ะมีเป็นสิบบาทเลยถอดมาให้โอสิ คุณหญิงกับแฟนก็เลยเดินกลับออกมาร้องไห้กอดคอกันค่ะ เพราะว่าเธอกับแฟนเนี่ยได้ทุ่มเทเงินเก็บไปกับบ้านหลังนี้หมดแล้วนะ ต่อมาคุณโอไปโพสต์ในเฟซว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณโอ ต่อเติมตกแต่งด้วยเงินของตัวเองทั้งหมด ใครที่แอบอ้างหรือโกหกคนอื่นระวังเจอฟ้อง หลังจากนั้นเธอพบว่ามีชายแปลกหน้ามาขับรถวนเวียนที่หน้าบ้านค่ะ คุณหญิงไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเขียนจดหมายร้องเรียนไปที่ธอสสำนักงานใหญ่ ต่อมาเจ้าหน้าที่ธอสหัวหินโทรมาบอกกับคุณหญิงว่าเธอก็เขียนจดหมายร้องเรียนได้ดีนี่ แล้วทำไมถึงโง่ให้โดนหลอกได้ คุณหญิงก็เลยขึ้นมาร้องที่ธอสกรุงเทพค่ะ สุดท้ายก็ไปแจ้งความต่อมาลูกน้องคนโอไลน์บอกให้คุณหญิงเนี่ยเก็บของออกจากบ้าน มีการให้คนมาพ่นสีรั้วว่าคุณหญิงเป็นผู้บุกรุก คุณหญิงบอกว่าเธออับอายมาก แจ้งไปที่ธนาคาร ธนาคารถามกลับมาแค่ว่าเธอสามารถทาสีรั้วใหม่เองได้ไหม เรื่องนี้ทำให้คุณหญิงเป็น panic ค่ะ ปากเบี้ยวจนไม่กล้าออกจากบ้าน วันดีคืนดีตีสี่ตีห้าคุณโอก็มาถ่ายคลิปวิดีโอที่หน้าบ้าน ส่งชายฉกรรจ์มาตะโกนด่าทอ บอกว่าเอ็งเจอข้าแน่ เอ็งเล่นกับนายข้าเดี๋ยวเอ็งไม่ตายดีแน่ เธอไม่กล้าโทรตามตำรวจเพราะเกรงใจ แต่เธอจะไม่ย้ายออกจากบ้านเด็ดขาดเพราะบ้านหลังนี้เธอได้มาอย่างสุจริต ต่อมาทนายคุณโอซึ่งชื่อทนายโจ้โทรมาถามว่าจะเอายังไงกับบ้านหลังนี้ คุณหญิงบอกว่าหนูไม่เคลียร์แล้วไปเคลียร์กับตำรวจเลย ทนายก็ขึ้นเสียงบอกว่าก็ตำรวจบอกให้ผมโทรมาตกลงคุณจะเคลียร์ไม่เคลียร์ คุณหญิงบอกว่าก็เขาโกงเงินหนูไปจะให้หนูเคลียร์อะไร ทนายอัดคลิปตรงนี้แล้วเอาไปแจ้งความหมิ่นประมาทภายหลังนะคะ ก็คือข้อความที่คุณหญิงพูดว่าคุณโอโกงเงินอะจากนั้นมีการไปโรงพักกันค่ะ คุณหญิงต้องการเงินคืนทั้งหมด แต่คุณโอบอกว่าไม่ได้เพราะลงเงินกับบ้านหลังนี้ไปแล้วหกแสนตอนนี้เธอขาดทุน คุณหญิงยังต้องจ่ายคุณโอเพิ่มอีกแสนกว่าบาท จากนั้นทนายก็เปิดคลิปเสียงในโทรศัพท์ให้ตำรวจฟังแล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้ตะคอกเขาแค่ไม่สบายเลยพูดเสียงดังเฉยๆ จากนั้นก็เอนหลังเอาเท้าชี้หน้าคุณหญิงแล้วบอกว่า คุณรู้ไหมผมอะทนายโจ้คุณรู้จักผมไหม แล้วก็มีการเอาหมายศาลที่ฟ้องคุณหญิงข้อหาฉ้อโกงหมิ่นประมาทไปโพสต์ในเฟซของตัวเองค่ะ คุณโอกับสามีก็เข้ามาโพสต์บอกว่าไงโลกไม่เป็นอย่างที่เห็นใช่ไหม บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าการที่ไปสงสารคนไม่มีบ้านอยู่กู้บ้านไม่ได้ ให้เขาได้มีชายคาอาศัยเมื่อเขาไม่สำนึกก็ต้องจัดค่ะ ไล่ฟ้องทีละคนแจ้งหมิ่นประมาท คุณหญิงบอกว่าโคตรอายเลย เธอโง่โดนหลอกซื้อบ้านแล้วยังจะต้องมาโดนเขาด่าอีก เรื่องหนึ่งที่ทำให้เคสของคุณหญิงถูกพูดถึงเยอะนะคะ เนื่องจากว่าในขณะที่คุณหญิงกำลังร้องไห้ฟูมฟายไปเรื่องบ้านของเธอคุณโอกับทนายก็คือหัวเราะคิกคักกันร่าเริงในรายการนะ เอาจริงๆเราไม่ควรเอา reaction ของคนพูดหรือคนฟังมาตัดสินหรอกว่าใครถูกใครผิด แต่ในเคสนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ฉลาดเหมือนกันที่มานั่งหัวเราะตอนที่คนอื่นร้องไห้อะนอกจากนี้ในรายการค่ะทนายยังพูดเรื่องว่าคุณหญิงสมรู้ร่วมคิดกับคุณโอในการปลอมแปลงเอกสาร statement ส่งให้ประกันสังคม เพื่อให้คุณหญิงกู้ผ่าน ก็คือเหมือนขู่กลางรายการแหละว่าคุณหญิงเองก็มีความผิดเหมือนกันนะ จะโดนคดีนะอะไรอย่างเงี้ย เคสนี้จบลงด้วยการที่คุณหญิงเนี่ยไปธอสหัวหินแล้วเจอพนักงานอาวุโสขั้นหนึ่งที่เตรียมเกษียณเขาเลยช่วยเปลี่ยนสัญญาให้ จากตอนแรกคู่สัญญาคือคุณโอกับธอสเป็นธอสกับคุณหญิงแทน โดยตอนนี้คุณหญิงผ่อนกับธอสตรงโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครโกงแล้วนะ อันนี้คือเคสที่เกิดขึ้นบางส่วนค่ะแล้วเคสพวกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งนี้เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าการประมูลบ้านค่ะ คือสมมุติว่าเราไปกู้เงินธนาคารแห่งหนึ่งมาแล้วเราเอาบ้านหรือที่ดินไปค้ำเนี่ย หรือเราไปกู้เงินมาซื้อบ้านแล้วถึงเวลาเราไม่มีเงินไปจ่ายคืนธนาคารน่ะ ทรัพย์สินพวกนี้หลังจากผ่านกระบวนการทางศาลแล้วมันก็จะถูกยึดนะคะ ตกเป็นของธนาคารค่ะ นี่แปลว่าเงินที่เราผ่อนจ่ายธนาคารไปก่อนหน้านี้โดนยึดหมดเลยไหมก็ไม่นะคะ หลักการคือถ้าบ้านตกเป็นของธนาคารแล้วอ่ะธนาคารจะเอาทรัพย์เนี้ยไปออกประมูลขาย ขายได้เท่าไหร่ธนาคารจะหักหนี้กลับคืนมาธนาคารส่วนเงินที่เหลือจะเป็นของเรา ตัวอย่างเช่น ถ้าเราค้างหนี้ธนาคารอยู่ เจ็ดแสน บาท เขาเอาบ้านเราไปขายได้ หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทเนี้ยจะถูกแบ่งให้ธนาคารไป เจ็ดแสน แล้วเราจะได้อีก สามแสน ที่เหลือ งั้นเราใช้วิธีนี้เป็นวิธีขายบ้านดีไหม ดูมีลูกค้าดีด้วยนะ อย่าหาทำค่ะ ถ้ามีบ้านอย่าให้บ้านโดนยึดเด็ดขาด เพราะราคาที่ธนาคารตีสินทรัพย์มา มันจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะคะ เราเอาไปขายเองได้ราคาดีกว่าเยอะ ตัดภาพมาที่วิธีการขายบ้านค่ะ ธนาคารจะมีการเอาบ้านที่ยึดมาเนี่ยมาเปิดขายด้วยวิธีการประมูล ก็คือเขาจะกำหนดราคาขั้นต่ำของบ้านหลังนี้มา จากนั้นก็ให้ยกมือประมูลแข่งกันค่ะ ใครจ่ายเงินเยอะสุดก็ได้บ้านหลังนี้ไป ซึ่งหลายๆ ครั้งถ้าเป็นบ้านต่างจังหวัดทำเลไม่ค่อยดีอะราคามันถูกมากนะ เพราะงั้นการไปประมูลบ้านเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้เราซื้อบ้านในราคาที่ถูกมากๆได้นะคะ แต่ก็ต้องไปเช็คก่อนนะว่าบ้านหลังนั้นมันโอเคหรือเปล่า คือก่อนที่ธนาคารจะเอาบ้านมาประมูลอ่ะเขาจะมีการลงข้อมูลบ้านที่จะประมูลขายในเว็บไซต์อยู่แล้ว เราสามารถไปเช็คตามเว็บไซต์ที่อยู่แล้วก็ขับรถไปดูหน้างานจริงได้ค่ะ ว่าบ้านหลังนั้นสภาพเป็นยังไง ที่สำคัญคือมีคนอยู่อาศัยหรือเปล่า ถ้ามีคนอยู่อ่ะเราต้องขับไล่เขาออกอีก เพราะถ้าเราประมูลมาแล้วอ่ะธนาคารก็จะไม่มารับผิดชอบขับไล่ให้เรานะ ดังนั้นถ้าไม่อยากยุ่งยากและอยากประมูลบ้านไปเช็คบ้านตัวจริงก่อนค่ะ ตัดภาพมาที่คุณโอค่ะ คุณโอเขาก็ประมูลบ้านมาในราคาถูกตามธนาคารเนี่ยแหละ จากนั้นเธอก็เอามารีโนเวทปรับปรุงทาสีบ้านใหม่แล้วก็ขายต่อ ซึ่งจริงๆอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพปกติที่มีคนทำกันเยอะแยะเนาะ การซื้อบ้านมือสองมารีโนเวทขาย แต่สิ่งที่คุณโอทำเนี่ยมันต่างจากคนอื่นอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกคือปกติเวลาเราซื้อบ้านอะเราก็จะให้ลูกค้าจ่ายเงินเราทั้งหมด ถ้าลูกค้าเงินไม่พออะลูกค้าก็ต้องไปกู้กับธนาคารมา แต่ว่าจ่ายเงินเราอะร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้าจะกลายเป็นลูกหนี้ของธนาคารแทนค่ะ แต่จำที่คุณโอโพสต์ในเพจได้ไหมที่บอกว่าผ่อนกับโครงการได้เลยไม่ตรวจเครดิตไม่ดูรายได้ติดแบ็คลิสต์ก็ซื้อได้ คือคุณโอรู้อยู่แล้วค่ะว่าลูกค้าของเธอจะเป็นกลุ่มที่มีปัญหาในการกู้ธนาคารน่าจะกู้ไม่ผ่าน ก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องไปเป็นหนี้กับธนาคารมาเป็นหนี้กับคุณโอแทนก็ได้ สิ่งที่คุณโอจะได้จากการทำวิธีนี้อย่างแรกคือเวลาซื้อบ้านเขามารีโนเวทอะมันเป็นการซื้อของถูกมาขายในราคาแพงอยู่แล้วค่ะ เพราะเขาต้องขายเอากำไร และยิ่งขายคนที่เครดิตไม่ดีอ่ะ คนพวกนี้อาจจะไม่ได้มีตัวเลือกมากนัก ราคาก็อาจจะสูงกว่าบ้านที่ควรจะเป็น แต่ใดๆก็คือเป็นความสมัครใจของผู้ซื้อที่ว่าราคาบ้านกับราคาที่เขาจ่ายจะโอเคกันหรือเปล่านะ อย่างที่สองกำไรที่คุณโอจะได้คือในสัญญาเนี่ยมันจะระบุว่าหากขาดผ่อนสามเดือนจะถือว่ายกเลิกสัญญาและไม่มีการคืนเงิน หมายความว่าถ้าเราขาดผ่อนคุณโอสามเดือน คุณโอก็จะริบบ้านของเราไปค่ะ แล้วก็เอาเงินงวดต่างๆที่เราจ่ายไปแล้วอ่ะคืนไปด้วย แต่มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ คือถ้าเราเป็นลูกหนี้ที่ดีชำระตรงเวลามันก็ไม่มีปัญหาอะไรอะข้อดีของวิธีนี้ในมุมของคนซื้อก็คือ ต่อให้คนซื้อกู้ธนาคารไม่ผ่านอ่ะเขาก็ยังผ่อนกับคุณโอได้ค่ะ คุณโอบอกว่าเธอเปิดกิจการนี้มาเพื่อช่วยเหลือคนที่กู้เงินไม่ผ่านอะไรแบบเนี้ย ส่วนดอกเบี้ยที่คุณโอคิด เราเล่าไปใช่ไหมว่าเคสแรกคุณลุงสง่าจ่ายอยู่ เจ็ดพัน งวดแรกผ่อนไป เจ็ดพัน ได้เงินต้น หกสิบแปด บาท ที่เหลือเป็นดอกเบี้ย หก พันแปดร้อยสาม บาท มันเหมือนจะโหดร้ายใช่ไหม แต่ถ้าเราไปกดเครื่องคิดเลขมันคือดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นดอกเบี้ยปกติที่พบได้ในการผ่อน สามสิบ ปีทั่วไป คือธนาคารปกติก็ปล่อยกู้ สามสิบ ปีอยู่ที่ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอ่ะ อันนี้คือเรื่องสำคัญที่อยากจะเตือนคนซื้อบ้าน ยิ่งผ่อนนานผ่อนน้อยดอกเบี้ยยิ่งแพงค่ะ ในเคสลุงสง่าค่าบ้านจริงๆมันแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะคะ แต่ลุงอ่ะจะต้องจ่ายเงินทั้งหมด สองล้านห้าแสนสองหมื่น บาท เป็นค่าบ้าน หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน ส่วนที่เหลือเป็นดอกเบี้ย แปดแสนสองหมื่น บาทค่ะเยอะสัตว์ เพราะงั้นใครจะซื้อบ้านคำนวณดอกเบี้ยดีๆก่อนว่าคุ้มหรือเปล่า ที่เขาบอกว่าให้จ่ายน้อยๆจ่ายนานๆน่ะ คือเขากินกำไรจากดอกเบี้ยเรานะ ถ้าเป็นไปได้ก็รีบโปะให้มันหมดไวๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปศึกษาสิ่งที่เรียกว่าการรีไฟแนนซ์ก่อนซื้อบ้านด้วยนะ เรื่องที่สองที่คุณโอทำแตกต่างจากเคสปกติเนี่ย ก็คือเวลาเราไปประมูลบ้านอ่ะ เราไม่ได้จ่ายเงินค่าบ้านให้ธนาคารเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ธนาคารจะให้จ่ายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินมัดจำก่อน แล้วจากนั้นธนาคารจะให้เวลาเราสองปีในการหาเงินอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาโปะ ถ้าจ่ายครบเมื่อไหร่กรรมสิทธิ์ถึงจะเป็นของเรานะคะ แต่ในระหว่างสองปีนี้กรรมสิทธิ์บ้านจะยังไม่เป็นของเราค่ะ มันจะยังคงเป็นของธนาคารอยู่ และถ้าเราหาเงินมาโปะไม่ทันในสองปีอะ ธนาคารก็จะริบบ้านคืนไปพร้อมกับเอาไปประมูลใหม่เนาะ สิ่งที่คุณโอทำคือการประมูลบ้านโดยจ่ายเงินขั้นต่ำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวเองยังไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้าน แต่เอาบ้านพวกนั้นอะไปรีโนเวทและขายต่อ ก็คือบ้านยังเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารอยู่ แต่เอาบ้านที่เป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารอะไปขายต่อคนอื่น โดยทำให้คนอื่นเข้าใจว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณโอแล้ว ตามหลักกฎหมายค่ะ ถ้าทรัพย์นั้นไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของเรา เราไม่สามารถเอาทรัพย์นั้นไปซื้อขายหรือจำนองได้ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วเนาะในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติมันไม่เป็นงั้นนะดิ จริงๆเวลาที่เราประมูลบ้านได้แล้วเรายังจ่ายเงินธนาคารไม่ครบเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยุ่งกับบ้านหลังนั้น เพราะยังถือเป็นทรัพย์ของธนาคารอยู่ แต่ในวงการรีโนเวทบ้านจริงๆอ่ะเขาก็เข้าไปรีโนเวทบ้านกันตั้งแต่ประมูลได้แล้วนะ ถ้ารีโนเวทเสร็จก็ขายได้เลยค่ะ ถ้าขายได้เลยก็เอาเงินนั้นแหละไปปิดบ้าน จากนั้นก็เอาบ้านหลังนั้นไปขายคนอื่นต่อ แต่ถ้าขายไม่ได้ตามกำหนดการก็ต้องเอาเงินของตัวเองไปปิดก่อน ไม่งั้นบ้านจะโดนยึดค่ะ ซึ่งในเคสปกติอะถึงจะทำผิดหลักทฤษฎีแต่มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะ อย่างแรกก็คือคนทำรีโนเวทบ้านอะจะเตรียมเงินทุนไว้อยู่แล้วว่า ถ้าไม่มีลูกค้ามาซื้อภายในเวลาที่กำหนดอะเขาจะต้องเอาเงินเขามาโปะเอง อย่างที่สอง เวลาเขารีโนเวทขายกันอะเขาจะขายโดยให้ลูกค้าไปกู้กับธนาคาร เขาได้เงินมาทั้งก้อน ถ้าลูกค้ากู้ไม่ผ่านเขาก็ไม่ขาย เขาขายเฉพาะคนที่ให้เงินเขาทั้งก้อนเท่านั้น ซึ่งพอมันได้เงินมาทั้งก้อนอ่ะเขาก็สามารถเอาเงินไปปิดบ้านได้ หรือเอาเงินไปต่อยอดได้ค่ะ แต่วิธีของคุณโออ่ะคือการขายบ้านให้กับคนที่กู้ไม่ผ่านใช่ไหม เพราะมันขายง่ายมั้งหลังจากนั้นคุณโอจะพยายามทำให้คนคนนั้นกู้ธนาคารให้ผ่านภายในสองปีนะคะ โดยมีหลายวิธีค่ะ บางเคสคนกู้ไม่ผ่านเพราะติดหนี้แบงก์อยู่ คุณโอจะให้เงินสดไปปลดหนี้แบงก์ จากนั้นเนี่ยก็ไปกู้เงินมา พอกู้ผ่านแล้วก็เอาเงินมาคืนคุณโอค่ะ บางคนกู้ไม่ผ่านเพราะรายได้ไม่แน่นอน อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้า คุณโอจะเสนอให้คนเหล่านี้เอาชื่อเข้ามาในบริษัทของคุณโอค่ะ แล้วก็มีการส่งประกันสังคมหลอกๆ มีการสร้าง statement เงินเดือนหลอกๆ หลอกธนาคารว่าเออคนคนนี้มีงานทำที่มั่นคงนะ พอธนาคารเห็น statement ก็โอเคปล่อยกู้ค่ะ อันนี้คือประเด็นเรื่องที่ทนายโจ้บอกว่าคุณหญิงสมรู้ร่วมคิดในการทำบัญชีหลอก ก็คือคุณโอนั่นแหละเป็นคนเสนอว่าเอาชื่อมาเข้าในบริษัทโอไหม จะได้ดูมี statement ที่ดีจะได้กู้ผ่าน ตัวคุณหญิงอะไม่เข้าใจหรอกว่าคุณโอจะทำอะไรและหมายถึงอะไร แต่รู้แค่ว่าทำวิธีนี้แล้วจะได้กู้บ้านผ่านเร็วขึ้นก็เลยทำนั่นแหละที่มาของคำว่าสมรู้ร่วมคิดแต่สุดท้ายเคสนี้คุณหญิงก็ไม่ได้มีการยื่นกู้แบงค์นะคะ จากการกระทำแบบข้างบนค่ะ มันก็ทำให้ลูกบ้านหลายคนกู้บ้านผ่าน พอกู้บ้านผ่านก็เอาเงินมาจ่ายคุณโอเนาะ แล้วจากนั้นตัวเองก็ไปผ่อนต่อกับธนาคารแทนค่ะ คุณโอก็มีเงินไปปิดบ้านโอนกรรมสิทธิ์บ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ขายต่อให้กับคนซื้อบ้านจบ happy ending ประเด็นคือไม่ใช่ทุกคนที่กู้บ้านผ่านและไม่ใช่ทุกคนที่อยากกู้บ้านค่ะ บางคนอ่ะไม่คิดจะกู้เลยอยากจะผ่อนกับคุณโอไปเรื่อยๆ ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นน่ะคุณโอก็ไม่ได้มีเงินก้อนไปปิดบ้านใช่ไหมพอค่าผ่อนมันน้อยมันตามปิดบ้านไม่ทันในสองปีซึ่งคุณโอก็ได้เตรียมวิธีการรับมือไว้แล้วนะคะ ก็คือการหานายทุนค่ะ คุณโอเอาบ้านที่ติดธนาคารอยู่เนี้ยไปจำนองกับนายทุน แล้วก็ได้เงินมาเพื่อปิดบ้านแต่ละหลังเพื่อไม่ให้โดนยึด แต่เรื่องมันเกิดเพราะว่าเงินมันไม่พอสุดท้ายเงินมันปิดบ้านไม่ทันค่ะ ถ้าเอาเงินไปปิดบ้านไม่ทันก็อย่างที่บอกบ้านจะโดนธนาคารยึด เป็นสาเหตุที่ทำให้บางคนอยู่บ้านดีๆแล้วมีเจ้าหน้าที่ธนาคารมาบอกว่าบ้านนี้โดนยึดแล้ว ส่วนเคสนายทุนที่โทรหาคือคุณโอแกไม่จ่ายหนี้นายทุนค่ะนายทุนไปฟ้องศาลแล้วก็โทรหาคนที่อยู่ในบ้านว่าบ้านที่ผ่อนกับคุณโออยู่กำลังจะโดนยึดนะ ให้หยุดผ่อนดีกว่าไม่งั้นอาจจะเสียตังค์ฟรี สุดท้ายคดีนี้จบแล้วนะคะศาลก็ยึดทรัพย์หมายศาลมันก็เลยตามมาทีหลังจากที่นายทุนโทรไปหาลุงสง่านะสรุปง่ายๆคือคุณโอพยายามจะจับเสือมือเปล่านั่นแหละแต่คำนวณพลาดเงินทุนไม่พอบ้านถูกยึดคนที่ผ่อนบ้านกับคุณโอก็เลยเดือดร้อนค่ะในรายการทนายของคุณโอที่ชื่อทนายโจ้สู้มือมากแกถามว่าในสัญญามันมีระบุหรอว่าห้ามเอาทรัพย์สินที่ประมูลแล้วไปจำนองหรือจำนำขายต่อถ้าในสัญญาจริงๆไม่มีระบุค่ะแต่นี่ไม่ใช่เคสแรกที่เจอมีหลายเคสที่เจอแบบนี้ดังนั้นมันมีสิ่งที่เรียกว่าแนวคำพิพากษาศาลฎีกาอยู่แล้วระบุออกมาชัดเจนนะคะว่าสิ่งนี้ทำไม่ได้ทนายยังบอกต่ออีกด้วยว่าคุณโอเอาบ้านไปจำนองเพราะเห็นว่าครบสองปีแล้วคนซื้อกู้ไม่ผ่านแน่ๆเลยต้องเอาบ้านไปจำนองกับนายทุนเพื่อหาเงินมาโปะไม่ให้บ้านโดนยึดก่อนประเด็นคือมันมีหลายคนประกาศชัดอยู่แล้วว่าไม่ได้อยากผ่อนกับธนาคารจะผ่อนกับคุณโอยาวๆคุณโอก็ต้องมีเงินทุนส่วนนี้สิไม่ใช่เอาบ้านไปจำนองให้มันโดนยึดหรือเปล่าแต่ทนายยังเถียงต่อนะคะว่ามันเป็นสัญญาที่ทำระหว่างเอกชนกับเอกชนคุณโอเนี่ยสามารถไปคุยกับธนาคารให้ยืดระยะเวลาจ่ายจากสองปีเป็นสี่ปีก็ได้อย่าเพิ่งตัดสินว่าสองปีแล้วต้องจบแล้วจะเอาไปขายต่อไม่ได้นะประเด็นสำคัญที่หลายคนอยากรู้ของเคสนี้คือเราเคสเนี้ยเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนไหมทนายแก้วบอกว่าจะเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายขึ้นอยู่กับว่าผู้ซื้อบ้านรับรู้หรือเปล่าว่ากรรมสิทธิ์ของบ้านตอนนี้ไม่ใช่ของคุณโอแต่เป็นของธนาคารคุณโอยืนยันว่าต้องรู้เพราะว่าชื่อธนาคารมันเป็นเจ้าของบ้านเขียนอยู่หลังโฉนดอยู่แล้วและเธอแนบโฉนดทุกครั้งที่ทำสัญญาซื้อขายถ้าไม่มีโฉนดใครจะยอมทำสัญญาซื้อขายบ้านด้วยแต่ผู้เสียหายหลายคนยืนยันว่าไม่มีโฉนดค่ะบางคนบอกว่ามีโฉนดแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าต้องอ่านโฉนดยังไงหรือทำยังไงกับโฉนดต่ออันนี้คือ อี พี แรกค่ะแต่เรื่องมันยังไม่จบเพราะคุณโอเธอยืนยันว่าใครก็ตามที่หยุดผ่อนบ้านกับเธอเกินสามเดือนอ่ะจะถือว่าผิดสัญญาและเธอจะริบบ้านคืนพร้อมกับไม่คืนเงินทั้งหมดต่อให้จะมีหมายศาลต่อให้จะมีคนโทรไปแต่ทุกคนยังต้องผ่อนบ้านกับเธอเหมือนเดิมเรื่องนี้ตามกฎหมายแล้วจริงไหม ส่วนเรื่องพี่หญิงคุณโอบอกว่าเธอถูกธอสกลั่นแกล้ง คนที่พี่หญิงอ้างว่าเกษียณอายุไปแล้วไปเปลี่ยนสัญญาจากชื่อเธอเป็นชื่อพี่หญิงนั่นแหละอ้าวแล้วงี้ธอสจะตอบไงอะคลิปหน้ามีคำตอบค่ะเพราะธอสโฟนอินเข้ามาแถมตัวละครลับนายทุนของคุณโอที่คุณโอบอกว่าเธอเนี่ยถูกนายทุนเหลี่ยมใส่ทำให้เธอไม่จ่ายหนี้และนายทุนเนี่ยแหละเป็นคนไปเป่าหูให้ลูกบ้านอะไม่ยอมจ่ายหนี้เธอเพื่อให้เธอไม่มีเงินทุนนายทุนอะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดว้าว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 และคนสุดท้ายค่ะอดีตลูกน้องของคุณโอที่จะออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดว่าคุณโอทำอะไรไปบ้างและทำไมตอนนี้เธอถึงกำลังจะโดนฟ้องนะดังนั้นคลิปหน้าเฉลยดราม่ามันๆรอคุณอยู่ห้ามพลาดนะคะแล้วเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้วใครที่ชอบการทำคลิปสรุปดราม่าของเนมก็อย่าลืมกด subscribe เข้ามาเป็นกำลังใจกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย